ฮัลโหล 안녕 สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ YK Yearky นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะไอก็จะมาเล่นเกม Roblox ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะทุกคนในแบบ YouTube Simulator X นะคะทุกคนก็ครั้งนี้ไอมีความฝันว่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะทุกคนก็แบบว่าอยากจะ สร้างแบบผลงานแบบสนุกสนุกเฮฮาเฮฮาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะทุกคนวันนี้ไอก็จะมาทำการถ่าย vlog ตัวเองลงนะคะทุกคนถ่ายคลิปวิดีโอตัวเองลง YouTube นะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยเนาะว่าไอจะสามารถทำให้แบบช่องของไอนะคะได้กี่วิวมีผู้ติดตามกี่คนนะคะแล้วก็มีแบบว่ายอดวิวแบบเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยจ้า โอเคค่ะหลังจากที่เราเข้ามาในเกมนะคะทุกคนก็วิธีการเล่นแบบนี้ก็แบบว่าจะง่ายแสนง่ายเลยนะคะทุกคนก็คือการที่แบบว่า1เราต้องมีกล้องพร้อม2นิ้วต้องเร็ว ในการคลิกนะคะทุกคนเวลาเราแบบว่าคลิกนะคะมันก็จะมีความแบบว่ารูป memory card ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็จะมีความแบบว่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาแบบถ่าย Socialcam นะคะวันนี้เราก็จะมาอยู่กับอาเยกี้นะคะวันนี้ดูสิหมู่บ้านของดิฉันนะคะก็มีความแบบว่าสวยงามมากมายเพื่อนบ้านเต็มบ้านเลยประมาณเนี้ยก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็แบบว่าคลิกไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าแบบว่าเราจะได้แบบว่าคลิปวิดีโอตามที่เราต้องการนะคะทุกคนแล้วมันก็จะมาเด้งที่ตรงนี้เนาะว่าเราจะได้กี่ memory card เนาะแต่ว่าไอก็แบบแอบไปแอบเล่นมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็มีเงินอยู่1,000โอ้โหคุณพี่คะคุณพี่ถือกล้องแบบว่ากล้องวิดีโอแบบถ่ายหนังมาเลยเหรอโถถามก่อนเอ้ยแต่ว่าเห็นเขามีกล้องใหม่ทุกคนเราก็แบบว่าอยากได้กล้องใหม่ด้วยเนาะไอก็แบบว่าไปแอบเล่นมานะคะตอนนี้ก็มีเงินอยู่1,900เนาะแล้วตรงนี้ก็จะมีแบบว่าร้านแบบเฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วก็จะมีแบบกล่องเนาะอันนี้ก็จะเป็นร้านแบบเฟอร์นิเจอร์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าร้านแบบว่าอุปกรณ์ YouTube เลยประมาณนี้นะคะทุกคนแบบน่าจะมีแบบว่าพวกโต๊ะคอมอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนเลยโอเคนะคะพอเราเข้ามานี่มันก็จะมีแบบว่ามีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานะคะทุกคนแถมยังมีกล้องถ่ายรูปด้วยเนาะเมื่อกี้เราแบบว่าใช้แบบว่ากล้องถ่ายรูปแบบไม้เซลฟี่ไปนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะมีกล้องแบบว่า1บาท4บาทนะคะทุกคนแต่ว่าเรามีเงินต้อง1,200อ่ะ ก็อยากจะแบบว่าเก็บกล้องไว้แบบว่าทุกคอลเลกชันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะกล้องตัวละ3อุ๊ยตัวละ300นี่เรามีกล้องสีม่วงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องลองออกไปถ่ายดูซิว่ามันจะได้ memory card เพิ่มเท่าไหร่เนาะขอจับกล้องหน่อยซิวันนี้ก็แบบว่าไปซื้อกล้องมาใหม่อะไรประมาณนี้นะคะก็จะแบบว่าถ่ายแบบคลิปวิดีโอตัวเองแบบว่าลง YouTube อะไรประมาณนี้เนี่ยขอดูกล้องซิโอ้โห กล้องมีความแบบว่าสวยเก๋กูดอุ้ยทุกคนดูสิมันเพิ่มมาต้องแบบ32 memory card เนี่ยไม่อยากคิดเลยนะทุกคนแบบว่าถ้าเราแบบว่าได้กล้องตัวสุดท้ายมันจะเพิ่มมาเท่าไหร่เนาะ
ก็สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับดิฉันนะคะเยกี้โรบอกค่ะก็วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่แบบว่าหน้าร้านขายของอุปกรณ์ของยูทูบเบอร์นะคะเนื่องจากว่าเมืองของเรานะคะแบบ เป็นแบบว่าหมู่บ้านของยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็จะเห็นแบบว่าผู้คนถือกล้องออกมาวิ่งแบบถ่ายรูปตัวเองเซลฟี่ลงนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าปังปุริเย่มากเลยนะจ๊ะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนเนาะ <laughs> ก็แบบว่าสวมบทบาทแบบเป็นยูทูบเบอร์ไปนะคะหลังจากที่แบบว่าเรามีแบบว่า memory card เพิ่มแบบต้อง 10,000 นะคะทุกคนโอ้โหถือว่าเราแบบเยอะเนาะแล้วก็ต้องกดเพชรด้วยเนาะเพราะว่าเพชรเราสามารถไปซื้อของได้เนาะแล้วเราก็ต้องกลับบ้านมานะคะทุกคนเพื่อที่แบบว่าเราจะได้อัปโหลดคลิปตัวเองลงโซเชียลนะคะทุกคนโอ้ แล้วก็ต้องแบบว่าอัปโหลดลงนี่ก็จะประมาณนี้เลยเนาะเราก็จะอัปโหลดว่าดูซิจะมีแบบยอดวิวขึ้นหรือเปล่าจะมีแบบว่าคน Subscribe ไหมแล้วประมาณนี้ตอนนี้ไอก็มีแบบว่าคน Subscribe อยู่ที่196คนนะคะทุกคนแล้วก็วิวอยู่ที่ประมาณ 23,000 ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าก็ดีนะคะทุกคนสำหรับแบบว่าการเริ่มต้นทำ YouTube ใหม่เนาะ ต้องตั้งแคปชั่นดีในมะม่วงโดนหมาไล่กัดข้างบ้านแบบนี้แหละคลิปนี้ต้องเด็ดมากแน่ๆเลยอ่ะ นางไม่ได้ยินนางจะด่าเราไหมเนี่ยแล้วก็ต้องแบบว่าลงคลิปแคสเกมลงไปแล้วก็ ลงคลิปแบบว่าถ่ายเพื่อนบ้านแบบว่านั่งกินส้มตำอะไรประมาณนี้แอบแซบคลิปนี้ต้องแบบว่าเด็ดๆดังๆแน่ๆเลยอะลงไปรัวๆเลยจ้าลงไปดีๆๆมันต้องเร็วกว่านี้ดีๆๆๆรีบลงรีบลงรีบลงฉันจะได้แบบว่ายอดวิวเยอะๆแล้วก็นะคะทุกคนเกมนี้ก็จะเหมือนแบบว่าการทำ YouTube ในชีวิตจริงเลยเนาะแบบว่าเราได้แสนซับเราก็จะได้โล่ได้ล้านซับเราก็จะได้โล่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแต่เดี๋ยวเราต้องดูซิว่ามีคนได้เท่าไหร่โอ้โห ถามจริงเธอได้เท่าไหร่อ่ะ 20,000 ล้านซับ โอ้โห เกินจริงโอ้ my god น่าจะแบบว่ากดแบบรัวๆแบบว่าจนเมาส์พังไปแน่ๆเลยค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไอก็ได้อยู่ที่ประมาณ561ซับนะคะแล้วก็ 70,000 กว่าวิวเนาะก็คือไอคิดว่าคอมพิวเตอร์เราน่าจะทำงานไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไอจะแบบไปซื้อคอมพิวเตอร์แล้วก็โต๊ะเนาะแล้วก็น่าจะซื้อของตกแต่งห้องนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณ 5,000 เนาะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของตกแต่งห้องกันเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านขายของกันเลยนะคะทุกคนโอ้โหเอ๊ะ เหมือนนายมะม่วงเลยอะใช่นายมะม่วงไหมเนี่ยหน้าเหมือนนายมะม่วงเลยอะคงจะไม่ใช่นายมะม่วงหรอกมั้งคนในหมู่บ้านนะคะก็จะแบบถือกล้องถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าใช้ชีวิตมีความสุขดีนะทุกคนแบบว่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้จะได้แบบว่าชวนกันทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้เนาะน่าสนุกดีเนาะโอเคค่ะทุกคนเราก็มาซื้อโต๊ะคอมเนาะโต๊ะที่อยู่บ้านเราก็จะเป็นโต๊ะประมาณนี้เนาะแต่ไอคิดว่าการที่แบบว่าเราใช้โต๊ะแบบแค่1 memory card ในการอัปโหลดนะคะทุกคนรู้สึกว่ามันนานมากเมื่อกี้แบบว่านั่งกดคือแบบนิ้วแทบพังอ่ะทุกคนไอก็เลยว่าจะมาซื้อแบบโต๊ะคอมใหม่เนาะอะไรประมาณนี้แต่ก็ต้องเก็บคอลเลคชันโต๊ะคอมไว้ประมาณนี้ทุกคนโต๊ะนี้สวยจังเลยโต๊ะสีชมพูแบบหน้าจอคอมรูปหัวใจมันจะเล่นยังไงถามก่อนโอเค ซื้อโต๊ะนี้เลยโต๊ะ 2,000 เวลาอัปโหลดคลิปนะคะทุกคน64 memory card ถือว่าเป็นการอัปโหลดที่แบบว่าเร็วทันใจเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบยังมีกล้องด้วยทุกคนกล้องที่แบบว่าที่มีคุณภาพที่สูงๆนะคะทุกคนแล้วอันนี้จะเป็นกล้องอันสุดท้ายนะโอ้โห200 ล้านนะทุกคนถือว่าเยอะมากเลยแล้วก็มีแบบว่าโต๊ะคอมนะคะ เป้าหมายของเรานะคะทุกคนเราจะทำให้ได้ 10,000 ซับนะคะตอนนี้เรามีอยู่แค่561 ซับเนาะอุ๊ยอันนี้ดีเลยเราได้แบบว่าเงิน donate นะคะเป็นการจากแบบว่าเราทำคลิปเราได้เงิน donate ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะอุ๊ยมีการแบบ upsize บ้านด้วยอุ๊ยนี่ไงมีการแบบ upsize บ้านจริงๆอ่ะทุกคนมีการเลือกสีบ้านสีบ้านเราต้องแบบสีช่องสีเด่นอะไรประมาณนี้แต่ไม่มีสีส้มอะทำไงดีแย่จังเลยอะไม่เป็นไรเอาสีเหลืองก็ได้เนาะโอเคเอาเป็นโซฟาไปนั่งด้วยดีกว่าเอาไปตกแต่งห้อง แล้วก็โต๊ะกินกาแฟนี่เอาไปเลยกลับบ้านดีกว่าค่ะทุกคนเราไปตกแต่งบ้านกันเลยก็จะโปะนี้ทุกคนดีมากนี่ก็สามารถแบบว่านั่งทานข้าวตรงนี้ได้นะคะแบบว่าทำงานแบบตรงนั้นเสร็จแล้วแล้วก็วางกล่อง YouTube ไว้ตรงนี้เลยนี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะมาแบบอัปโหลดคลิปกันต่อนะคะทุกคนเพื่อแบบเอาเงินเยอะๆไปแบบซื้อของอะไรประมาณนี้เนาะการทำ YouTube เนาะก็อยากจะบอกว่าก็ต้องขยันนะคะทุกคนแบบว่าลงคลิปสม่ำเสมอเนาะก็ช่วงนี้ไอก็จะแบบว่าขยันลงคลิปลงเรื่อยๆนะคะก็ช่วงนี้ไอก็เรียนด้วยเนาะเรียนด้วยทำคลิปไปด้วยแล้วก็ใกล้จบแล้วก็จะมีโปรเจกต์นะคะทุกคนโปรเจกต์ก่อนจบเนาะแล้วก็ไปฝึกสอนอีกปีนึงหลังจากฝึกสอนเสร็จไอคิดว่าไอก็น่าจะมาทำ YouTube ยาวๆเลยนะคะทุกคนแบบ อยากทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆได้รับชมอะทุกคนเวลาเห็นแบบว่าทุกคนมีความสุขละไอก็มีความสุขนะจริงๆในการทำคลิป YouTube เนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามีเงินอยู่2ล้านกว่าเราจะไปซื้อกล้องใหม่แล้วเราก็จะไปซื้ออุปกรณ์แบบใหม่ค่ะทุกคนเป้าหมายของเราตอนนี้คือได้ 30% แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ซับแล้วถือว่าขึ้นไวมากๆโอเคมาซื้อของหน่อยค่ะนี่ไงกล้องตัวละ1ล้านกล้องหรือปืนเลเซอร์ <laughs> เหมือนปืนอ่ะทุกคนมันเหมือนปืนแบบว่าปืนแบบเลเซอร์อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ซื้อกล้องไปเลยอุ้ย1ล้านคือแบบเงินก็เหลือๆอะไรประมาณนี้ก็ซื้อแบบคอมไปด้วยเลยนะคอมอุ้ยตัวละ1.8 ล้านเอาตัวละ400,000ไปก่อนแล้วกันอุ้ยดูสิได้ memory card 8,000 คือแบบว่าดูแบบชาตินี้ก็ไม่หมดนะทุกคนคลิปช่องเราอะถ้าเป็นอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบว่าเพื่อนๆนะคะแบบมาถ่ายแบบคลิปให้กันนะคะทุกคนก็ สังคมแบบหมู่บ้านยูทูบเบอร์ก็แบบว่าก็ดีนะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักน่ากรุบกริบมากเลยนะคะทุกคน
1 2 3สวัสดีค่ะ Socialcam วันนี้เราก็มาอยู่กับว่าเพื่อนๆในหมู่บ้านนะคะก็วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปกับเพื่อนๆนะคะเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะพอดีแบบว่าเป็นหน้าใหม่ของยูทูบเบอร์นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะโอเคก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคนก็วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปนะคะกับเพื่อนๆดูสิ ถ่ายกันรัวๆไปเลยจ้าเพื่อนๆสนุกสนานมาไหนลองดูซิว่าเราจะทำเงินจากตรงนี้ได้เท่าไหร่นะคะทุกคนไปลงคลิปกันเลยผู้ติดตามเราจะเพิ่มไหมลงไปเลยจ้าโอ้โห เงิน200,000ลงคลิปไปรัวๆเลยจ้าบอกเลย ตั้งแคปชั่นเยกี้สวยที่สุดในโลกแล้วก็แบบว่า donate เงินให้ผู้ชาย5ล้านคน ชื่อคลิปคือแบบว่าปังมากค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไอก็มีเงินอยู่ที่ประมาณ 7,000 ล้านนะคะซึ่งไอก็ไปแอบแบบปั๊มเงินมานะคะแล้วก็ไปทำแบบคลิปลงช่องของไอนะคะแบบว่าได้เงินมาเยอะขนาดนี้เนาะเราก็จะมาซื้อคอมอันสุดท้ายราคา200ล้านอันนี้แล้วก็กล้องอันนี้แหละค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะยอดในการ Subscribe ของเราใกล้ถึงตามเป้าหมายที่เราต้องการแล้วก็คือ10,000 ซับนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิดีโอแล้วก็รีบลงคลิปให้ได้10,000 ซับนะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากเป็นความใฝ่ฝันของไอเลยทุกคนที่แบบว่าได้10,000 ซับอ่ะ มากดรัวๆจ้าได้เงินแบบว่าเยอะมากนะคะทุกคนแล้วก็ memory card ในการอัดนะคะคือแบบว่า500,000 ต่อ 500,000 คลิปต่อวันเลยเหรอทุกคนดูสิ เยอะมากเลยนะถ้าเป็นแบบเนี้ยคือว่าตอนนี้คือแบบว่ากดจนจะนิ้วพังแล้วค่ะทุกคนกดไปเลยกดย้ำๆกดให้เมาส์พังไปเลยสิกดไปเลยค่ะอย่ากดจนเมาส์พังนะคะทุกคนมันไม่ดีนะ <laughs> เดี๋ยวมันได้ซื้อใหม่เดี๋ยวมันเสียเงินอัดคลิปรัวๆเลยจ้ากล้องคือแบบว่ากล้อง กล้องแพงนะบอกเลยกล้องตัวละ200 ล้านคือแบบว่ากล้องแบบ เรืองแสงค่ะทุกคนดูสิถ่ายได้แบบว่าทะลุนอกบ้านทะลุนอกโลกเลยค่ะทุกคนสามารถถ่ายแบบมนุษย์ต่างดาวนอกโลกได้นะคะทุกคนดีนะแบบนี้ดีนะบอกเลยดูซิว่าไอลงคลิปครั้งนี้ไอจะได้ครบ 10,000 ซับหรือเปล่าลงคลิปเลยมุ่งหน้าสู่ 10,000 Subscriber โอเคโอ้โห อุ้ยน่าจะถึงนะทุกคนถึงถ้าหมดนี้จะได้เท่าไหร่อ่ะจะได้10,000 กว่าไหมอ่ะเดี๋ยวลองเอาให้หมดนี่เลยนะคะทุกคนโอเคตอนนี้เราได้10,000 Subscribe แล้วนะคะทุกคนแล้วก็มียอดในการรับชมนะคะประมาณ1 ล้านครั้งโอเคตอนนี้เป้าหมายของเราก็เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วเหลือแต่ว่าเราต้องอัปเกรดบ้านแล้วก็ทำช่องไปเรื่อยๆจนได้โล่นะคะทุกคนไอก็อยากรู้ว่าโล่ในเกม Roblox มันจะเป็นยังไงเนาะมันจะเหมือนของจริงหรือเปล่าใช่ไหมล่ะโอเคเนาะก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการถ่ายวิดีโอลงช่อง YouTube ของไอนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าในการถ่ายทำวิดีโอ YouTube ของไอนะคะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ากระแสตอบรับดีมากเลยมีการแบบว่าดูต้อง2 ล้านครั้งนะคะแล้วก็ยอด Subscribe 10,000 กว่าคนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะทุกคนโอเคเนาะแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าสนุกนะคะทุกคนสังคมในเกมนี้ก็เพื่อนๆน่ารักมากเลยนะคะทุกคนก็จะมีการแบบว่าแลกของแลกอะไรให้กันนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยกันเนาะถือว่าดีมากเลยเนาะสนุกมากเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ